สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน การ ซี พี อาร์ การใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจ เอ อี ดี ซึ่งเป็นความรู้ขั้นพื้นฐานที่จะสามารถนำไปใช้ช่วยเหลือผู้อื่นในสภาวะฉุกเฉินได้ครับ สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกคือ ประเมินว่าสถานที่มีความปลอดภัยหรือไม่ หากปลอดภัยแล้วให้เข้าไปประเมินคนไข้ โดยการตบไปที่ไหล่ทั้งสองข้าง และเรียก คุณครับ คุณครับ หากผู้ป่วยไม่ตอบสนอง เช่น หัวใจหยุดเต้น ไม่หายใจ ให้ทำการคลำชีพจร บริเวณ carotid artery เป็นเวลา สิบ วินาที หากไม่สามารถคลำได้ ให้ขอความช่วยเหลือโดยการโทร หนึ่งหกหกเก้า และขอความช่วยเหลือจากบุคคลใกล้เคียง รวมถึงขอเครื่อง เอ อี ดี จากบริเวณรอบข้าง และเริ่มทำการ ซี พี อาร์ ทันทีครับ การทำ ซี พี อาร์ ตำแหน่งให้กดบริเวณกึ่งกลางหน้าอก ระหว่างใต้ราวนมทั้งสองข้าง วางสันมือด้านที่ถนัดลงก่อน จากนั้นนำมืออีกข้างมาสานไว้ แขนตึง ข้อศอกตึง หลังตั้งฉาก เก้าสิบ องศา โน้มตัวไปด้านหน้า ทำการกดลึก ห้าถึงหก เซนติเมตร ความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที หากมีผู้ช่วยให้ผลัดกันกดหน้าอกทุก สอง นาที เมื่อเครื่อง เอ อี ดี มาถึง ให้ผู้ช่วยเปิดเครื่อง เอ อี ดี ทันที โดยต้องมีคน ซี พี อาร์ อยู่ตลอด ภายในเครื่องจะมีแผ่นอิเล็กโทรดและรูปภาพระบุตำแหน่งที่ต้องแปะอย่างชัดเจน ทำการฉีกซองและติดแผ่นอิเล็กโทรดแผ่นหนึ่งที่บริเวณไหปลาร้าด้านขวา และอีกแผ่นหนึ่งที่ชายโครงด้านซ้าย หลังจากนั้นทำตามคำแนะนำของเครื่อง หากเครื่องแนะนำให้ทำการช็อก ให้คนที่จะกดปุ่มช็อกพูดว่า ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย พร้อมกวาดสายตามองคนไข้ตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้า ห้ามสัมผัสผู้ป่วยอย่างเด็ดขาด จากนั้นกดปุ่มช็อก หลังจากนั้นทำการ ซี พี อาร์ ต่อทันทีตามจังหวะของเครื่อง หากผู้ป่วยตื่นหรือรู้สึกตัวให้พลิกตะแคงตัว รอจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึงครับ การกู้ชีพขั้นพื้นฐานง่ายไหมครับ สิ่งสำคัญที่ต้องมีคือสติ ประเมินสถานการณ์ ประเมินสิ่งแวดล้อม ประเมินคนไข้ ขอความช่วยเหลือโทร หนึ่งหกเก้า และขอเครื่อง เอ อี ดี ครับ โดยในศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุของเรา มีเครื่อง เอ อี ดี ทั้งหมด หก เครื่อง ดังแผนที่นี้เลยครับเพียงแค่นี้ก็จะเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยในสภาวะฉุกเฉินได้แล้วครับ ในปัจจุบันหากไม่แน่ใจเรื่องสาเหตุการหมดสติ หรือไม่ใช่ญาติสายตรงของคนไข้ อาจทำการกดนวดหัวใจเพียงอย่างเดียวได้ โดยไม่ต้องทำการเป่าปาก เนื่องจากหากไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ที่ฝึกฝนมาอย่างดี อาจทำให้ลมไม่เข้าปอด และเสียเวลาในการกดนวดหัวใจไปได้ครับ